วันนี้เราจะมาสร้างบ้านให้กับ มิวสิกอยู่นะ นี่วิเติ้ลอะไรกันไปไหมเนี่ยว่าขนาดนั้น วิเติ้
ไม่น้องก็เข้าได้พอดี
ล
มิวมามิวสิกมาเข้าดู
มิว มิวมาเข้าดูเลย
ฉันจะว่าฉันพอดีเลยนะ เข้าดูเข้าดู เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิไงแล้วขยับมา โอเค เข้าดิ
โอเคมิวเข้าไปเลย
เผื่อมันเข้าได้อะเนาะ เฮ้ย เฮ้ยฉันเดาถูกอะเฮ้ยพอดีเป๊ะเลย
อุ้ ย ตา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 
มิวออกมาก่อน มิวออกมาก่อน
มิวออกมาก่อนเดี๋ยวพี่ตกแต่งให้
เฮ้ย พอดีเป๊ะเลยอ๋อ
เติ้ลถ่ายแล้วเนี่ย เราทำมันแบบ เขาเรียกอะไรกับเอ๊ะหน้าต่างอะมีดอยู่ไหน
เธอทำเองเหรอ
เออมีดอยู่
หน้าต่างก็เหมือนประตูนะออ วันนี้น้องมิตตี้ออมไม่จะทำ
ของบ้านเติ้ลคือสุดอยากค่ะเว้ย
นี่ไง ฉันมิตตี้ออมไม่จะทำมาทุกคน
รู้สึกจะได้หายใจออก
ทุกคนดูมิตตี้อุ้ยอุ้ยมิตตี้ออมมี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ช่องกำลังทำอะเขากำลังทำ เขากำลังฝึกทำมาทุกคน
แต่ถ้าถึง3 นาทีแล้วหยุดถ่ายเอ๊ะถ้าถึง4 นาทีแล้วหยุดถ่ายเลยนะ
โอเค เขากำลังทำทุกคน
ดูความ
สักแป๊บนั้น ดูเขาไว้ มิวดูนั่นแหละ
ให้อากาศไม่หายใจหน่อยเดี๋ยวไม่ติดตาย
แล้วหน้าต่างเหรอ
ใช่
โอเคหน้าต่างเหรอนั่นไงหน้าต่างอ่ะ
เออหน้าต่าง
เออหน้าต่างบ้าน
แล้วไหนประตู
เออหน้าต่างพอดีเล็กๆเลยเนาะออม
เออใช่
น่ารักอ่ะ
ขอเข้าบ้านหน่อย
เออเข้าไปเลยอย่าเพิ่งมันจะโดนมีดมิวมีดที่แทงลงไปอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่ง
เนี่ยใจเย็น
อย่ามันโดนเนาะออม
เอ้ย ตรงนี้ด้วยดิ
อย่าพึ่ง เขากำลังทำให้อยู่เนี่ย
ใจเย็น ใจเย็นๆมิสิ เดี๋ยวพี่จะไม่ทำให้นะ เฮ้ยไม่ถึงตายหาไปเลย
เงียบกริบเอ้ยมิวอย่าเข้ามิวอย่าพึ่ง
มิวอย่าเสียง
ออมจะทำให้มันเปิดได้เลยเหรอ หรือว่าจะเปิดเลย
ไม่จะเปิดเลย
เปิดได้ไหม เปิดดิ
เปิดดิ
เดี๋ยวนะเอานี้ออก ชื่อสึกว่ามันขวางอะไร
นี่มันหนาแค่ไหนล่ะ
มันไม่ได้หนักขนาดนั้นเลย
เติ้ลทำหน่อย
อ่ะเธอถือกล้องอ่ะทุกคนอย่าพึ่งนะคนดูก่อนนะ มิวสิกอย่าเพิ่งเข้านะมิวสิก โอ้โหเห็นมีทะลุไปเมื่อกี้
มาเปิดดิ โอ้
เอ้ย ต้องเอาให้มันเปิดเลยอ่ะ
เว้ย
มิวอย่าหลบ
อุ๊ยน่ารัก
หลบหลบหลบ เฮ้ยน่ารัก
แบบเปิดแบบอันนี้ลงมาเลยเหรอ
เอาเออเอาเลยจะได้หายใจออก
เดี๋ยวเปิด
ต้นเชื่อสิสักพักหนึ่งผู้ใหญ่ก็เอาอันเนี้ย ออกไปทิ้งถังขยะ เชื่อสิ นี่ต้นกำลังแบบตัดอยู่นะ นี่มาดูEP 2นะ